Hello, my student. Okay, let we learn about there are นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง there are. There are แปลว่า มีนะคะ There are บวกด้วยคำนามพหูพจน์ คำนามพหูพจน์หมายความว่าอย่างไร คือคำนามที่มีตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะคะ จะมีการเติม s หรือ es นะคะ ทีนี้คำว่ามีนะคะ มีได้สองแบบก็คือการใช้ has กับการใช้ there are นะคะ อย่างที่ครูบอกไปครั้งที่แล้ว there is ใช่ไหม แต่ there is ใช้กับคำนามเอกพจน์นะคะ ทีนี้เรามาดูการแต่งประโยคโดยการใช้ has ก่อน This book has three pens on it. This book has three pens on it คืออะไรคะ หนังสือเล่มนี้มีปากกาสามด้ามอยู่บนมันนะคะ ต่อไปการใช้ there are บอกแล้ว there are บวกด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ วิธีแต่งก็คือ There are three pens on this book. There are three pens on this book. มีปากกาสามด้ามอยู่บนหนังสือเล่มนี้นะคะ There are บวกด้วยคำนามพหูพจน์เห็นไหมคะ โอเคนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างกันนะคะ อันนี้คือคำนะคะคำนี้อ่านว่า drawn คำภาษาอังกฤษก็คือคำว่า word นะคะ word นะคะ ในหนึ่งคำนี้มีกี่ตัวอักษร สี่ตัวอักษรใช่ไหมคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ คือคำว่า letter letter นะคะ มีคำอ่าจะมีเขียนเหมือนกับคำว่าจดหมายนะคะ จดหมายก็คือคำว่า letter เหมือนกัน ตัวอักษรก็ใช้คำว่า letter เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เรามาแต่งประโยคกันค่ะ อันแรกใช้คำว่า has ก่อนนะคะ คืออะไร This word คำนี้ has four letter อ่าคำนี้มีสี่ตัวอักษรนะคะสี่ตัวอักษร ต่อไปใช้คำว่า there are นะคะ There are อะไรคะสี่ตัวอักษร Four letter on this word เห็นไหมคะ There are four letter on this word ก็คือมีสี่ตัวอักษรในคำนี้นะคะ มีสี่ตัวอักษรอยู่ในคำนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ทบทวนการใช้ has และการใช้ there are นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะอ่านและทบทวนแบบฝึกหัดทำไปด้วยนะคะ